เข้าเส้นชัยไปด้วยกัน
Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง สนับสนุนโดยแสนสิริ Made for Life
King of Gamers.
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการ
King of Gamers ท่านผู้ชมฮะตอนนี้นะครับ เรามาถึงแมตช์สุดท้ายแล้วนะฮะ ในรอบ final นะครับ และแมตช์นี้เราจะได้รู้แล้วนะฮะว่าใครจะได้ถือถ้วยใบนี้ครับ master สตอมฮะ
ครับพี่
แมตช์สุดท้ายของคุณแล้วนะ
ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเล่นแบบว่าไม่ต้องกดดันตัวเองจนเกินไป ใครจะเป็นแชมป์อ่ะผมก็ยินดีหมดครับผม เพราะทุกคนก็สู้มาแบบว่าเต็มที่ทุกทีมอยู่แล้วครับ
แมตช์หน้าก็เล่นให้ดีที่สุดให้สมกับที่เราซ้อมกันมา สมกับที่อยากเป็นแชมป์
master ไอหนึ่งหรือว่า master ไอสองของเรานั่นเองฮะ
ครับ
แมตช์นี้แมตช์สุดท้ายแล้ว จะไม่มีคำว่าแก้ตัว
ครับ
นะครับผมคุณมั่นใจกับทีมคุณขนาดไหนครับ
มั่นใจครับมั่นใจครับ พอหลังจากได้แรงกระตุ้นมาแล้ว เพราะว่าหลังจากที่เขาชนะมาเนี่ยอันดับ 2 อันดับ1เนี่ยครับผมแมตช์เนี้ยเขามีโอกาสครับ ตรงเนี้ยเป็นแรงกระตุ้นของเขาที่ทำให้เขาอะเล่นดีก็ได้ใครจะไปรู้ไปใช่ครับ
ถ้าวงแบบเมื่อกี้มันก็มีสิทธิ์อะแต่ถ้าข้ามฝั่งมันก็แบบ
มันยากอะพี่ ถ้าข้ามฝั่งอะ
ทางของเรามันไม่มีใครมาลงนอกจากพาราไดซ์ที่ใกล้สุดยำตอก
ยำตอกอีสปอร์ต
อ่ะ master เออร์นี่ฮะ แมตช์สุดท้ายแล้วแมตช์ final แล้ว
ก็เล่นให้เต็มที่ไม่ว่าผลจะออกมาแพ้หรือชนะจะได้ไม่ต้องมารู้สึกเสียใจทีหลังที่เรามาในรายการนี้
คนสุดท้ายฮะ master บูชาร์ก
ถึงน้องๆในทีมผมนะครับก็อยากจะให้ลืมทั้ง 5 แมตช์ที่ผ่านมานะครับ แต่ก็คิดซะว่าเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายเป็นเกมเดียวที่มันคือศึกตัดสินของเราแล้ว กินไก่เราได้แชมป์คือเราเป็นแชมป์เลย
ตอนนี้หนูก็กดดันเหมือนกันแต่ก็หนูก็จะทำเต็มที่ค่ะ
พี่ก็แค่อยากบอกว่าไม่ต้องกดดันนะครับเล่นให้เป็นตัวเราเองเล่นให้มันสนุกฟอร์มเราอ่ะมันไม่ได้แย่เลยตอนนี้นะครับ ผลคะแนนอ่ะมันยังสามารถเป็นแชมป์ได้ ให้ reset เกมที่เราผ่านมาให้หมดเลย แล้วเกมนี้ใส่มันให้เต็มที่
เหล่าเกมเมอร์ของเราพร้อมแล้วและ master ก็พร้อมแล้ว และผมเชื่อว่าแชมป์ครั้งนี้นะฮะ อาจจะเฉือนกันแค่ 2-3 แต้ม
และนี่นะคะคือการแข่งขันในแมตช์สุดท้ายในรอบ final กับแผนที่ Sanhok ถ้าทุกคนพร้อมโดด เริ่ม
Battle
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงแมตช์สุดท้ายของรายการกันแล้ว แมตช์ที่จะทำให้รู้ว่าเหล่านางฟ้าทีมไหนที่จะคว้าแชมป์จากอันดับคะแนนตอนนี้มีเพียง 3 ทีมเท่านั้นที่ลุ้นแชมป์ทีม PB ของ Master Stone ทีม BB ของ Master Blue Shark และทีม BR ของ Master I2 โดยแต่ละทีมจะคว้าแชมป์ได้นั้นก็ต้องมีข้อแม้แตกต่างกันออกไป ถ้าทีม PB Poison Bunny อันดับหลังจบเกมดีกว่าทีม BR ทีม PB ได้แชมป์แน่นอน ส่วนทีม BR Bossy Rhino และทีม BB Baby Bumblebee ในแมตช์นี้ก็ต้องเข็น skill ทุกอย่างที่ตัวเองมีออกมาให้หมดครับ และคอยภาวนาให้ทีม PB ออกจากเกมไปเป็นที่แรกๆเท่านั้น ไปเอาใจช่วยเหล่าทีมนางฟ้าในใจของคุณกันครับว่าแมตช์นี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไร
ก็คือถ้าพี่นัทกับนัทสองถ้าไม่แชมป์ก็
ใช่ต้องแชมป์เดียว
ห่าง 20 กว่า
มันต้องมีคิวด้วย
ลงไปโดนตัดนี่
และสภาพวงนาทีนี้เห็นแล้วเหนื่อยแทนน้องๆเลยครับ เป็นวงที่มีลักษณะขึ้นไปด้านบนซะเยอะเลย กินน้ำก็ครึ่งวงแล้วล่ะครับท่านผู้ชม
เอ้ย เหลือเชื่อ ไหว้พาวัดไหนวะ
ทำดีๆทำดี
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ แมตช์นี้เกิดไฟขึ้นเร็วมาก เพียงแค่ 5 นาทีก็มีการปะทะกันแล้วล่ะครับ
ยิ้มเลยนะยิ้มเลยไม่เช็คไม่เช็คไม่ต้องเช็คเองเช็คอะไรบ้าบอ
ทางฝั่งทีม FF ที่ซ้อนมอไซค์แง้นๆเข้าวงกันมา ภาพกำลังสวยเลยฮะ เหมือนขี่รถชมวิว แต่คนตาดีอย่างน้องแคท SS เห็นเข้าก็ยิงเข้าให้ กลายเป็นน้องบิว FF ตกรถก้นกระแทกเข้าอย่างจังน้องแคทไม่ปล่อยฮะ ยังไงก็แล้วแต่คนขี่รถอย่างน้องไอ FF ขอไปต่อบิดหนีแบบไม่ใยดี ทางทีม HS เองยังไม่ทันวางมือก็ต้องตั้งรับกับทีม RR ที่กำลังวิ่งเข้าวงมา ทีม RR เล่นแง่ด้วยการวางสโมกอาศัยควันพรางตัวจะได้เดินง่ายๆ
โอ้ยสมองเห็นนี่ตอนเนี้ย
จนเข้าไปประชิดจนหูแนบฝาบ้านที่ทีม HS อยู่
ไม่เลยอยู่ตรงนั้นไม่เลย
และผู้เคราะห์ร้ายก็คือน้องอะตอมครับ โดนระยะประชิดขนาดนี้ตกใจแทนเลยครับ ส่วนน้องแคท HS เองก็ถอยมาหลบที่บ้านอีกหลังหนึ่ง ทีม RR ตามไปติดๆ น้องสา RR ไม่รอช้าจัดการเก็บน้องแคทไป HS ออกจากเกมเป็นการออกจากเกมด้วยช็อตประชิดจริงๆ ตอนนี้วงบีบขึ้นมาอีกครั้งครับ ใจคอไม่ดีพื้นที่ในการเล่นน้อยมากครับ ทีม RR เองก็ต้องรีบเข้าวงเอาตัวรอดแล้วจะรอดไหมเนี่ย มาเจอทีมโหดอย่าง SS โดยบังเอิญเข้าไปอีก
คุยนั่งระวังนะโผล่นะ
น้องสา RR โดนปุ้มปุยเก็บครับ โอ้โหไกลมากไกลจริง ๆ ครับ สะดุ้งอีกแล้วฮะ
โอ้โห อัดหน้าเลย
แกงกูปะเนี่ย
วงบีบอีกแล้วครับท่านผู้ชม เราได้ผ่านต้นเกมที่ดุเดือดเลือดพล่านกันไปแล้ว ตอนนี้มาถึงวงเฟสที่ 5 นาทีที่ 17 กันครับ
วงมาแล้ว
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
เป็นวงที่เดินเกมยากมากครับ ทั้งทีม SS FF AB RR ล้วนแล้วแต่โดนวงทำให้ออกจากเกมไป ทีมที่เหลืออยู่ในตอนนี้ล้วนแล้วแต่เป็นทีมที่ลุ้นคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้หมดเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็น BR Bossy Rhino PB Poison Bunny BB Baby Bumblebee ทั้ง 3 ทีมต่างวิ่งหา position เล่นในวงสุดหฤโหดนี้
ยากอ่ะ คือผมไม่มีคิวไงพี่
แต่บีบียิงไป 3 แล้วนะ
กระต่ายไปไหนวะ
ทีม BR ได้ position ที่เป็นมุมสูง ทีม PB เองด้วยความรีบหาพื้นที่ทำให้ไม่ระวังครับ พลาดท่าโดนทีม BR จัดการจน PB ออกจากเกมไป
โอ้ยเอ้ยแล้วหัวตารางอยู่ด้วยกันสองทีมอีก
ถึงตอนนี้ PB Poison Bunny ต้องไปลุ้นคะแนนรวมหลังจากจบแมตช์อีกที
มันจะทันปะวะ
ไม่น่าว่ะพี่
เราไปมันกันต่อกับทีม BR และ BB กันครับ 2 ทีมสุดท้ายในแมตช์สุดท้ายนี้ อยู่คนละฝั่งมีถนนกั้นกลาง feeling เหมือนในหนังตำรวจผู้ร้ายเลยครับ รอคอยเพียงเวลาและตัวล่อเพื่อทำให้เรื่องนี้จบ ฝั่งทีม BB เริ่มเปิดก่อนด้วยการปา smoke แล้วการจะโถม พอดีเหลือบไปเห็นฝั่งประตูของทีม BR นั้นเปิดอยู่เลยสเปรย์เข้าไปเพิ่ม ทีม BR ถึงกับสะดุ้งหลบเกือบไม่ทัน ต้องรีบเติมเลือดกันก่อนเลยครับ
เฮ้ย
ทีม BB ไม่รอช้าครับ เดินตาม smoke ที่ปามาแต่แรกด้วยความที่วงไล่หลังมาจำเป็นต้องตัดสินใจออกมาจากบ้านก่อน
มองที่ก่อนดิ มองที่ก่อนวงมาแล้วมองก่อน
มันกูเห็นใครไม่รู้
ทางทีม BR เองเหมือนจะรู้ครับ น้องน้ำจัดการปาระเบิดเข้าไปใน smoke ทันที ไม่เพียงเท่านั้นน้องซูซี่เองก็แสบเหมือนกัน สเปรย์เข้าไปใน smoke อีกครับ แล้วก็จัดการรัวกระสุนแบบไม่ยั้งมือ จนตอนนี้น้องน้ำฟ้า BB น็อกไปแล้วครับ น้อง CBBB เองก็หลบอยู่ใน smoke ออกมาไม่ทันระเบิดทำงานตูมจบเกม BR ชนะไป
เอาว่ะที่หนึ่งที่สองว่ะ
ทันเหรอวะ
เป็นเรื่องแล้วนะครับท่านผู้ชมถึงแมตช์นี้เราจะรู้ว่าทีมไหนชนะ แต่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์กันแน่ ต้องไปลุ้นตอนรวมคะแนนกันแล้วล่ะครับ
ไปแล้วนะคะกับการแข่งขันในรอบ final ค่ะ โอ้ยบอกเลยเมื่อกี้นี่คือสูสีบี้กันมามาก ๆ เลยนะคะ
เรียกว่าตื่นเต้นดีกว่า
ใช่ค่ะ
master สอง
ครับเกินคาดเหมือนกันครับผมไม่รู้คะแนนไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ก็ตื่นเต้นแทนน้องๆเหมือนกันครับเกินคาดครับผม
พูดที่พูดแล้วขนลุกนะ
ใช่
ครับผมอ่ะ master สโตนฮะเป็นยังไงบ้างครับแมตช์นี้คือแมตช์สุดท้ายของพวกคุณแล้วนะ
ก็โอ้โหตอนนี้คือลุ้นนะพี่
ลุ้นพูดอะไรไม่ออกเลย
พูดอะไรไม่ออกคือตัวสั่น
อ่ะ master เอิร์นนี่ฮะลุ้นลูกทีมคุณไหม
พูดตามตรงก็ที่น่าลุ้นนะก็น่าจะเป็น master ไฮสองครับสโตนแต่ลูกทีมผมก็ทำได้เต็มที่แล้ว
ตอนรอบคัดเลือกผมรู้สึกดีใจมากแล้วที่ผมเป็นทีมเดียวที่ผ่านเข้ามาทั้งหมด3ทีมเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณมาที่นี่สิ่งที่ได้แน่ๆคือประสบการณ์จากโปรทุกคนมันเป็นประสบการณ์ที่มันไม่ได้หากันง่ายๆแล้วในสำหรับผมนะเพราะบางทีมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมาได้เรียนรู้ทางลัดแบบนี้กว่าจะรู้ว่ามันต้องเริ่มเล่นยังไงกว่าจะรู้ว่าพื้นฐานระบบทีมมันเป็นยังไงการอยู่เป็นทีมมันเป็นยังไงเล่นยังไงมันถึงออกมาได้ผลลัพธ์ที่ดีอะไรเงี้ยแต่พวกเขามาพวกเขาไม่จำเป็นต้องไปตามหามาที่นี่มันไม่เสียเวลามันไม่เสียประโยชน์เปล่าผมว่าภูมิใจที่เขาเล่นกันมาได้ถึงขนาดนี้
master BulShark ฮะรู้สึกผิดหวังหรือว่ารู้สึกยังไงกับลูกทีมบ้าง
ไม่ผิดหวังครับเพราะว่าผมก็เลือกน้องๆมาแล้วน้องๆก็เลือกผมมาด้วยก็ภูมิใจแล้วที่น้องๆทำมาถึงตรงนี้นะครับก็ยินดีกับน้องๆนะครับถึงผลงานมันจะออกมาไม่ดีหรือว่าจะเป็นยังไงน้องๆก็ทำได้เต็มที่นะครับความรู้สึกของในซีซั่นนี้ของผมนะครับก็เป็นความรู้สึกแปลกใหม่เพราะว่าผมก็ไม่เคยคุมทีมหญิงมาก่อนมันเป็นประสบการณ์ของผมแบบใหม่เลยถามว่าผู้หญิงเก่งน้อยกว่าผู้ชายไหมไม่เลยยังไงก็ยินดีกับน้องๆทีมที่ได้แชมป์ไปด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้แชมป์ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับเพราะว่าเห็นทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วทำถึงสุดความสามารถของตัวเองแล้วก็ ยินดีกับทุกทีมจริงๆครับที่ผ่านเข้ารอบนี้มา
สิ่งหนึ่งที่ผมบอกตลอดเวลานะฮะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้กับ PUBG MOBILE คะแนนเนี่ยนะฮะทีมงานกำลังไล่มาแล้วว่าเป็นยังไงผมเคยบอกแล้วใช่ไหมฮะว่าแพ้ชนะกันที่ 2-3 คิว
โอ้โห
จริงๆ
แน่นอนล่ะค่ะแมตช์สุดท้ายของเราวันนี้น้องๆทุกคนได้ทำเต็มที่แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะกับรายการ
King of Gamers
ช็อตไฮไลท์ของแมตช์นี้ขอยกให้กับช็อตประชิดศัตรูครับไม่ว่าจะเป็นน้องสา RR ที่จัดการเก็บน้องแคท SS ไปจน SS ออกจากเกมและน้องปุ้มปุ้ย SS ที่เจอน้องสา RR กำลังวิ่งเข้าวงก็ไม่รอดครับแต่ละช็อตคือใกล้กันจริงๆสะดุ้งตามๆกันไป